นี้สำหรับธาตุไฟนะครับผม อ่า มาแล้ว เอ่อ ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยกันนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่ามันก็คุ้มค่า บุ เอ่อ บุคลิกโดยรวมของวีคนี้นะครับผม อืม งานหนักถึงขั้น ทรุด ถึงขั้นนอนป่วย ถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่า นอนหยอดข้าวต้ม เออ งานหนักจริง งานเยอะจริงครับผม งานหนัก งานเยอะ แล้วก็ งานเสร็จ ตามเวลา เสร็จตามกำหนด คือท่านตั้งใจจะเร่งงานส่งลูกค้าให้ทันเวลา แล้วขณะเดียวกันมันทำได้จริง ทำเสร็จจริง สำเร็จจริง แต่ร่างกายเราก็แปลก นะครับผม เน้นดูแลสุขภาพ แล้วก็จัดเวลาพักผ่อนกันให้ดีๆนะครับผม เอ่อ ธาตุไฟวีคนี้ ร่างกายไม่ค่อยไหว ร่างกายเหนื่อยนะครับผม ถึงขั้นแบบว่าอาจจะต้องแบบ ต้องกินเกลือแร่หรือยาชูกำลัง หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังกันไปเลย งานเยอะจริง งานแต่ละตัวงานหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นะครับ แต่ว่าก็โชคดีนะ ก็ได้รับการสนับสนุนจาก ลูกค้าอย่างดีเยี่ยม หรือท่านเองก็เอาอยู่ที่จะแก้ไขที่จะประคองงาน หรือจะดึงงานตัวใหญ่ๆเข้ามาทำได้ ฉะนั้นก็คือในเนี้ยที่บอกว่าถึงต้องแบบ หยอดเครื่องดื่มชูกำลังไหม คือประมาณว่าหนักจริง หนักทั้งแรงกาย หนักทั้งสมอง เพราะว่า คือ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ตักตวงอีกเหมือนกันนะครับผม ตักตักตวงโอกาส ตักตวงจังหวะ ตักตวงเงิน ตักตวงงาน เพื่อว่าจะมาตุนเราจะได้ไม่เหนื่อยต่อ หรือไม่ได้ไม่ไม่ต้องเหนื่อยอีกเยอะในวันข้างหน้า จะค้าขายมันก็โอเคนะครับผมดี จะ present เสนอ เสนองานเสนอการหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ใช้ได้ ลูกค้าก็ซื้อ ลูกค้าก็รับพิจารณา แม้แต่การเอ่อการเรียนก็ยังถือว่าช่วงนี้ดีนะครับผม การเรียนไม่มีปัญหา เอ่อถ้าถึงขั้นสอบก็สอบได้ สอบผ่านนะครับผม แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการงานก่อน เอาการงานก่อน งานก็คือเงิน เงินก็คืองาน เพราะตอนนี้ทุกอย่างต้องเป็นงาน ต้องเป็นเงิน งานก็ดีนะครับผม ขายงานได้ มีงานใหม่ๆเข้ามา ลูกค้ากลับมาทำงานต่อ นะครับผม เพราะว่าลูกค้ามั่นอกมั่นใจแล้วว่า เออ ผลงานของเราฝีมือของเราอ่ะ มันใช้ได้ มันเป็นมาตรฐานแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ เงินมา ทุกอย่างมั่นคงขึ้น การเงินมั่นคง การเงินที่ว่านี้ก็คือได้จากงานที่ลูกค้ากลับมา ลูกค้าแต่ละคนที่เขากลับมานั้นก็คือเป็นลูกค้าระดับ วี ไอ พี เลยนะ เขามั่นอกมั่นใจเขาเชื่อมั่นในตัวเรานะเขาก็ไม่ใช่ว่าอืมจะเป็นคนที่อยากทำตัวที่ไหนอยากไปหาใครที่จะมาแก้ไขงานจะมา support เขาไม่ใช่เขาก็เลือกนะครับผม เลือกเราเพราะว่าเขามั่นใจแล้วก็เขาก็เปย์หนักจ่ายหนักนะครับผม อืม สำหรับกรณีการ มี อ่ะ ถ้ามีกรณีพิพาทไม่เป็นไร รอเวลาอีกหน่อยนึง นะครับผมก็จะโล่งแก้ไขได้แก้ไขได้บรรลุเป้าหมายที่เราต้องการถ้าเป็นเรื่องงานไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผมค่อยๆใช้เวลาสะสมแต้มเดี๋ยวเราจะแบบเขาเรียกว่า ท่านก็มีแนวทางที่จะไปเจริญก้าวหน้าในอีก ระดับหนึ่งใช้เวลาสะสมแต้มอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะ สะสมประสบการณ์สะสมอะไรอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จนะครับผม ช่วงนี้ระวังเรื่อง อืมความระวังเรื่องตัวสมองเราอะ บนหัวเราอะจะคิดนู่นคิดนี่หรืออะไรก็แล้วแต่ให้ระวังไว้อย่าคิดเยอะ อย่าคิดไปเองอย่าทำอะไรที่มัน ที่มันเกินตัวเรานะครับผมอย่าคิดกำไรอย่าคิดรวยทางรัฐอย่าคิดอะไรที่มันผิดผิด ผิด ผิดระบบระเบียบผิดช่องทางอะนะครับผมทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดี แต่อย่าคิด ที่โกง นะครับ อืม งานของท่านกำลังไปได้ด้วยดี นะครับผมอย่างอย่างที่บอกนะครับผมอย่าคิดโกงอย่าคิดฉ้อฉลอย่าคิดทุจริตอืม ตอนนี้ท่านก็มองซ้ายมองขวาสมองท่านเป็นเหมือน หัวการค้าซิกแซกเก่งอ่ะ อย่างอย่างว่าแหละท่านก็หาโอกาสหาจังหวะทำเป็นจ็อบสองทำเป็นงานพิเศษส่วนตัวก็ได้นะครับผมแต่เน้นว่า เอออย่าโกงอย่าไปทุจริตนะครับผมจริงๆท่านท่านอ่ะมีมีจังหวะที่จะ ทำเป็นสองอาชีพคู่กัน คู่กันก็ได้นะ อันนี้เรื่องจริงทำคู่กันไปเลยนะครับผมแบบ แบบไม่ไม่เอาเปรียบกันอะแบบไม่เอาเปรียบงานหลักอะท่านทำได้นะ เห็นไหมงานดีเงินดีด้วยนะ อืมจังหวะนี้ท่านอาจจะมีเอาเป็นว่า จังหวะนี้ถ้าท่าน เป็นหัวการค้าท่านอาจจะมองว่า มีช่องทาง ทำเป็นงานสองงานสามได้แล้วนะครับผม มีงานสองงานสามอยู่ในมือได้แล้วแหละ ครับผม ยืนยันว่าเริ่มได้แล้ว เริ่มมองงานสองงานสามแล้วก็ไพ่ก็บอกว่าถ้าท่านกำลังคิดอยู่ไพ่ย้ำและก็ยืนยันว่าใช่จะประสบความสำเร็จแน่นอนอ่ะเหมือนเดิมครับผมยืนยัน งานสองจะดีดีจริง ทั้งงานทั้งเงินงานสองนี่แหละจะทำให้ท่านมีรายได้เป็นรายได้หลักนะครับเอาละไพ่เชียร์มาทางงานสองละนะครับผมรายได้หลักต่อจากนี้ถ้าท่านทำงานสองจ็อบที่สองงานพิเศษงานพิเศษจะเป็นรายได้ที่สร้างเนื้อสร้างตัวและจะเป็นงานที่เออเออก็สร้างเนื้อสร้างตัวนั่นแหละได้เป็นอย่างดีงานดีเงินดีด้วยนะครับ